บุฟเฟ่เครปดารานะคะ อันนี้เป็นผงกะหรี่ค่ะ อันนี้กุ้งผัด อะไรนะ คะน้าฮ่องกงกุ้งขาวค่ะ อันนี้หมูผัดซอส XO ห่อหมก แต่ห่อหมกอร่อยนะ ห่อหมกทะเล อันนี้ปลานึ่งมะนาว อันนี้อะไรเอ่ย เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดซอสทะเล วิวทะเลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อย่าง มีโป๊ะแตก กับโจ๊กปู ซุปข้าวโพดเนื้อปู น้ำตกปลาทอด แล้วก็ปลาแซลมอน ฮะ ปลาแซลมอนฟูกับยำมะม่วง ยำถั่วพูกุ้งและหมู สลัดทะเล พาสต้า แล้วก็มีโซนสลัด อันนี้โซนซีฟู้ดนะคะ นี่มีปูด้วย อยากกินปู เราจะกินปู กินปู กินปู ปูเพิ่งเผามาเลยขนมหวาน ใกล้แล้วขนมหวาน อันนี้อะไรน่ากินมาก วิวแบบสวยมากเลย ขนมน่าทานมาก มีปูด้วย และจะบอกว่ากุ้งเพิ่งมา กุ้งเพิ่งมาค่ะ ฉ่ำเวอร์ กุ้งเพิ่งเผาเลย ร้อนๆเลยค่ะ กุ้งสองตัว ร้อนๆเลย